สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็น สายกีฬาหรือว่าสายการเมืองนะครับ ซึ่งจะเตรียมตัวในการที่จะ ศักดิ์เสนาเมืองครับ นะครับ ก็ขอมอบหน้าที่ให้กับท่านประธาน
แล้วก็ เราก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับ ผมเองไม่สามารถตัดสินใจได้อย่าง ง่ายดายนะครับ ที่จะเชิญทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนา
ที่จะพักผ่อนนะครับ เพราะว่าการทำทีมฟุตบอลเนี่ย ต้องต้องใช้เวลา ว่าจิตใจทุ่มเทคงได้ยินข่าวว่ามีหลายๆสโมสรทาบทามไปบ้าง แต่จริงแล้วก็ ไม่ได้มองว่าทีมเล็กทีมใหญ่ ว่านะทีมบางกอก เอฟ ซี มีอนาคตให้ทีมบางกอก เอฟ ซี เป็นทีมตัวแทนของเมืองหลวง ต้องชนะ ฉะนั้นความกดดันก็ต้องมาตกที่ผมอยู่แล้ว แต่นั้นวันนี้หน้าที่ผมก็คือทำยังไงให้เด็กที่มีศักยภาพอยู่ณวันนี้นะครับ นะครับก้าวเข้าไป ให้ใกล้เคียงที่สุด เป้าหมายที่สองก็คืออยู่เราเราก็จะเน้นที่เบสิก แต่พอเป็นทีมอาชีพปุ๊บจะเน้นที่ความฟิต
จะเสริมฐานของ เยาวชนนะครับ รวมถึงการสร้างทีมบางกอก เอฟ ซี เนี่ยให้เป็นทีมของ
ดึงโก้ดึงนิดนึงมือมือเออโอเคเอาป้าไปไปดิ อ่าประมาณนั้น อ่า มันลง ต่ำหน่อยได้ไหมนิดนึงโอเค นะ แป๊บนึงนะ พี่อย่าเพิ่ง